ฉันกับเธอเราต่างกันเหลือเกิน เหมือนว่าเราอยู่คนละขั้วกัน
ฉันไปทางเธออีกทางแยกกันไปอย่างนั้นคงไม่มีวันจะหันมาปรองดอง แต่ใครจะรู
ใครจะรู้ว่าขั้วบวก้ขั้วลบนั้น
เราดึงดูดกัน
ดึงดูดกันเพราะขั้วต่างกันจะดูดกันเสมอ
แม้ไม่เหมือนกัน
ขั้วเหมือนกันจะผลักจากกันทุกทีที่เจอ
เพราะเราคู่กัน
แม่เหล็กขั้วลบอย่างฉัน แม่เหล็กขั้วบวกอย่างเธอ
มีแรงดึงดูดให้เรามาอยู่ติดกัน
ฉันกับเธอแม้เราจะต่างกันเท่าไหร่ แต่สุดท้ายเราอยู่ด้วยกันเสมอ
ต้องมีบวกมีลบ มีฉันต้องมีเธอแม่เหล็กเพื่อนเกลอเรามีกันเสมอไป
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับแม่เหล็กกันนะคะ เด็กๆรู้จักแม่เหล็กไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่รู้จัก เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
คุณสมบัติของแม่เหล็ก แม่เหล็กเป็นเหล็กที่มีคุณสมบัติดึงดูดเหล็กและโลหะบางชนิด มีสองทิศที่มีลักษณะขั้วเหนือและขั้วใต้ ค่ะ ขั้วแม่เหล็กที่เหมือนกันจะผลักกัน ขั้วแม่เหล็กที่ต่างกันจะดึงดูดกันค่ะ
เด็กๆก็ได้รู้จักแม่เหล็กกันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูกิจกรรมการทดลองของแม่เหล็กกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น และแม่เหล็กสามารถดูดอะไรได้บ้าง และไม่สามารถดูดอะไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ลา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  กลับมาจากโรงเรียนแล้วหิวจังเลยค่ะ เอ๊ะวันนี้คุณแม่เตรียมอะไรไว้ให้กุ๋งกิ่งกินบ้างนะ อุ๊ย คุณแม่เขียนว่า แม่ออกไปตลาดกับน้องต้นกล้า ถ้ากุ๋งกิ่งหิว มีน้ำส้มกับเค้กอยู่ในตู้เย็นนะลูกรักนะจ๊ะจากแม่ <laughs> คุณแม่ของกุ๋งกิ่งน่ารักจริงๆเลยค่ะกลัวว่ากุ๋งกิ่งหิวเลยเตรียมน้ำกับขนมไว้ให้ด้วย <laughs> เอ๊ะ ว่าแต่คุณแม่ติดกระดาษใบนี้กับตู้เย็นได้ยังไงนะ กุ๋งกิ่งอยากรู้จังเลย อ๋อ นี่ไงคะเพื่อนๆมันมีแม่เหล็กอยู่นี่เองกระดาษถึงติดอยู่บนตู้เย็นได้ <laughs> เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมแม่เหล็กถึงดูดของบางอย่างได้แต่ดูดของบางอย่างไม่ได้วันนี้มาทดลองกันดีกว่าค่ะว่าของชิ้นไหนที่แม่เหล็กดูดได้ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ของกุ๋งกิ่งค่ะ โจทย์วันนี้คือเราจะเอาแม่เหล็กมาทดลองดูดดูว่าของชิ้นไหนที่แม่เหล็กดูดได้และของชิ้นไหนที่แม่เหล็กดูดไม่ได้ อุปกรณ์ในการทดลองอย่างแรกต้องมีก็คือ แม่เหล็กค่ะจากนั้นเพื่อนๆก็เตรียมของที่อยากจะทดลองวันนี้กุ๋งกิ่งเตรียมคลิปหนีบกระดาษดินสอ กรรไกร ไม้แขวนเสื้อ กิ๊บติดผมแล้วก็กระดาษสีขาวมาค่ะ เริ่มต้นจากอะไรดีนะ นี่เลยกระดาษสีขาวดูซิว่าแม่เหล็กจะดูดไหมนะ หนึ่ง สอง สามเอา ไม่ดูดนี่นะ งั้นลองกรรไกรบ้างดีกว่ากุ่งกิ่งว่าต้องดูดแน่ๆเลย <laughs> เพื่อนๆว่าแม่เหล็กจะดูดกรรไกรไหมคะ มาลองดูกันนะ หนึ่ง สอง สาม เย้ ว้าวดูดจริงๆด้วยกุ่งกิ่งทายถูกค่ะ <laughs> คราวนี้ลองคลิปหนีบกระดาษบ้างดีกว่าเพื่อนๆลองทายดูนะว่าแม่เหล็กจะดูดไหม ไหนดูสิว่าใครทายถูกบ้าง หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ดูดค่ะเพื่อนๆดูสิคะติดแน่นเลย <laughs> ฮ่า งั้นเรามาลองเลือกกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆว่าของที่เหลือดินสอไม้แขวนเสื้อกิ๊บติดผมจะมีอะไรที่แม่เหล็กดูดบ้างนะ เรามาทดลองต่อกันค่ะ จับตาดูดีๆนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าทำไมแม่เหล็กจึงดูดของบางสิ่งได้ แต่ดูดของอีกสิ่งไม่ได้ เพราะในแม่เหล็กจะมีสารที่เรียกว่า สารแม่เหล็ก หรือ magnetic substance ที่ทำให้แม่เหล็กสามารถดูดสิ่งของต่างๆรอบตัวได้ ซึ่งแม่เหล็กจะดูดของที่มีสารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบเช่นเดียวกัน หรือง่ายๆก็คือ แม่เหล็กจะดูดสิ่งของที่เป็นเหล็ก หรือโลหะ แต่จะไม่ดูดสิ่งของที่เป็นไม้ พลาสติก หรือกระดาษนั่นเอง แม่เหล็กมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ นอกจากกุงกิ่งได้เอามาทดลองเพื่อทดสอบสมมุติฐานแล้ว แม่เหล็กยังเอาไปทำเป็นเข็มทิศ ทำกังหันลมผลิตไฟฟ้า ทำแม่เหล็กติดตู้เย็น ทำแม่เหล็กที่ป้องกันประตูกระแทก หรือที่ฝากล่องดินสอ หรือกระเป๋านักเรียนก็ได้ค่ะ
วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแม่เหล็กกันไปแล้วนะคะ สนุกสนานใช่ไหมคะ สำหรับคลิปหน้าเราจะมาเรียนรู้อะไรนั้น เด็กๆก็อย่าลืมมาเรียนรู้กันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน วัสสลาม สวัสดีค่ะ